เรื่องมาก
เดี๋ยวเอาป่ะเอาป่ะเออ
คนบ้าอะไรกินถุง
เออ ไม่รู้อะไร
อ๋อ แล้วกลวยน้ำว้านี่ยายจ๋าขายยังไง
เอาก็ขายแบบธรรมดาแกเอาตังมาแล้วเอากล้วยไปอ่ะ
หืมธรรมดาจัดเลย ฉันขอซื้อกล้วยสักครึ่งหวีเอ้าส่งมานี่เดี๋ยวฉันจะแบ่งให้เออ ส่งมีดมาด้วยสิ กล้วยครึ่งหวีเดี๋ยวฉันจะแบ่งให้
เฮ้ยแกแบ่งเป็นหรือไงกันนะ
ก็แค่เอามีดหั่นมันยากตรงไหนอะ
เออ
เออไม่ยากเลย
ไม่เห็นจะยากเลย
ว้า
เนี่ย
ว
ครึ่งหวี
เออฉันเอาเออเด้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 
โอ้ยโอ้ โอ้ย
ฉันเอาไปเลี้ยงนกฉันเอาครึ่งนี้เหลืออีกครึ่งหวีคืนให้ยาย
แกแบ่งไม่เป็นทำไมไม่บอกเล่าแกแบ่งไม่เป็นทำไมไม่บอกเล่าและที่เหลือฉันจะเอาละไปขายใคร
เออใครซื้อก็ขายเข้าไปดิ
บ้าบอคอแตก
เออ
เฮ้ย คือผมอยากกินแตงโม เอาครึ่งกิโลเดี๋ยวผมแบ่งให้ เอามา
เออ
ทำไม
แกไม่ต้องแบ่งละเดี๋ยวฉันแบ่งเองแกแบ่งเดียวเจ๊งกูไม่ต้องขาย
เออ
ผัวเจ๊งกลัวไง
หัวหัว
เออ เอาแตงโมครึ่งโล
ใช่
ครึ่งโลประเดี๋ยวจะชั่งให้เฮ้ยนี่มันเลยครึ่งโล แล้วเอาแตงโม
อ่ะ
ออกใหม่
เอาเอามีดมีดมีดเอานี่เอาเอา
เออเออนั่นนะมีดอยู่นู่น มีดอยู่นู่นเลย
เฮ้ยก็
อ้าว
เฮ้ย
ยาย
นี่ก็ยังเลยครึ่งโลแล้วเอาแตงโม ออกใหม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอออ้าว ไม่ต้องกินกันแล้ว
อ่าดูเลยดูเลยนี่นี่นี่มันไม่ถึงครึ่งกิโล มันไม่ถึงครึ่งกิโล นี่มันไม่ถึงครึ่งกิโล
ฮะ งั้นเอาแตงโมใส่คืนไป
เฮ้ย
อะอะ อะไรเนี่ย
เละเทะเลยยายกัดเสียจนไม่เป็นแตงโมโอ้โหโอ้โหแล้วใครจะกินได้
เออใคร
เรื่องมากว่ะ
ใครจะ
โอ้
เฮ้ยอะไร
จะไปไหน พอเห็นฉันมาทำท่านี้ก็รู้ว่าตรงนี้และเขาห้ามขายบอกตั้งหลายครั้งว่าเป็นทางเท้าทางเท้าทางเท้าแล้วก็ไม่เข้าใจบอกให้ไปขาย ที่อื่น ที่อื่นก็ไม่ยอมไปจะไปไหนแล้วเฮ้ยเดี๋ยว
ยาย
ไป
เอ้ย
เอา
เอ้ยโอ้โห
เฮ้ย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 
มานี่
เอาตาย
ไปโรงพักก่อนแกอย่าเพิ่งกลับต้องไปเสียค่าปรับเดี๋ยวจะกลับได้มานี่
โอ้ยปล่อยแกเถอะครับสงสารแกโถ ยายแกสงสารยายอ่ะ
ยายหากินเลี้ยงลูกอะเพราะลูกไม่ค่อยมีรายได้
ไม่ได้ไม่ได้ยังไงต้องจับขืนปล่อยแกกลับเดี๋ยวแกจะได้ใจ ต้องจับตอนนี้เพราะยังมีเวลาถ้าขืนชักช้าเดี๋ยวจับไม่ได้ ไป ไปเลย
โอ้ยอย่าไปเลยอย่าไป
นั่น เห็นไหมนะ มามัวชักช้าหมดเวลาพอดีหมดเวลาอย่างนี้ฉันเลยจับไม่ได้
เออก็ดี
ถ้าหมดเวลาก็พากูกลับบ้านแม่ไอ้ลูกสันดานมาหาไป วัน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 จ้องจับแต่แม่วัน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 จ้องจับแต่แม่ใช่ที่กูแก่หนีมึงไม่ไหว เอจ้องจะจับกูละทุกวันทุกวันนะวันวันมึงไม่ไปจับใครกลับไปล้างจานช่วยกันเสียดีๆเดี๋ยวพรุ่งนี้กูจะมาขายใหม่
พรุ่งนี้แกมาขายฉันก็จะจับถ้าแกมาขายฉันก็จะจับ
แต่วันนี้มึงหาบกลับไปอ่ะ
เอชา
แม่ลูกกัน
เอชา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  น้อยแน่
ไป
ผ่านไปนะคะทีมแรกสามนะห้าน้องสองพี่เลี้ยงขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ แม่ ออกมาก่อนจะยาย
ยายยายออกมาขายต่อแล้ว
ยายฉัดเอาลูกออกมาด้วย แหมแล้วเขาเล่นทุ่มทุนนะทั้งแม่ทั้งลูกวิ่งกันหกขล้มตีลังกา ไม่ดูลูกเลย
เดี๋ยวนะถามทุกคนหน่อยนะคะสนุกไหม อ่านะคะอันนี้เป็นมุกคลาสสิกมุกเก่าๆหาชมยากด้วยนะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไปถามความคิดเห็นของคอมเมนต์เดี๋ยวนี้ขออนุญาตถามสามท่านเลยอ่ะที่น้องเชียร์ก่อนละกันเนาะ
นะคะ มีเยอะเลยทีเดียว <laughs> นะคะก็จริงๆแล้วโอ้เรื่องของตลกหน้าม่านนี่เป็นอะไรที่ต้อง ใช้ทักษะวาจาอย่างเต็มที่แล้วก็บวกผสมผสานกับดนตรีที่ต้องไปด้วยกันจริงๆนะคะสำหรับน้องๆหลายๆคนนี่ต้องชมเชยก่อนเลยนะว่าอาจจะทุกๆคนเนี่ยไม่ได้อยู่ทางนี้กันทั้งหมดใช่ไหมอย่างน้องท็อปเองก็ไม่ใช่ทางนี้เลยเป็นสตริงเลยใช่ไหมคะอันนี้คืออยากให้ตบมือให้จริงๆนะคะว่า ใจเป็นไทยเนี่ยสื่อความเป็นไทยออกมานี่ให้ทุกคนเลยนะไม่ใช่แค่ท็อปคนเดียวนะคะแต่ว่าพูดถึงของท็อปเนี่ยพี่จะบอกนิดนึงว่าในช่วงที่ ไม่ใช่ dialogue ของตัวเอง เรามี act มีอะไรที่ไม่ต้องมีคำพูดเนี่ย ภาพรวมเนี่ยมันจะทำให้ดูไม่นิ่ง อันนี้ถือเป็นข้อดีนะคะ แต่ว่าในเมื่อถึงซีนที่เราต้องพูดปุ๊บ ในจังหวะที่เป็นการต่อกับอีกคนนึงแต่เรายังยังไม่ถึง dialogue เราอย่างเงี้ย พอเรา acting เยอะมากเหมือนเท่ากับตอนที่เราไม่มี dialogue เนี่ย มันจะดูเยอะไปหน่อย แต่ว่าภาพรวมตอนอยู่ข้างนอกเนี่ยโอเค อันนี้ช่วยทำให้ภาพรวมไม่นิ่งได้นะคะ ส่วนสองคนที่อาจจะต้องพูดถึง เอิ่มน้องเอกับน้องลูกตั้ม อันนี้นี่คือแบบ พี่จะบอกว่าการการร้องเนี่ย inner เนี่ยดูแล้วเชื่อแล้วนะ inner ของการแสดงนะ แต่ว่าการที่สื่อออกมาโดยใช้ภาษาเนี่ยพี่ว่ามันยังดูเป็นบล็อก ดูเป็นโทนเดียว เอจะสูงโทนเดียว น้องตั้มจะแบบเป็นบล็อกบล็อกยังไม่มีคำเชื่อมหรือยังไม่มีสูงต่ำที่ทำให้ดูมีเสน่ห์ถ้าเติมไปนิดนึงพี่ว่าจะ perfect มากเลยฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ ส่วนน้องเปาเข้าทางเลยใช่ไหมครับ เข้าทางเนี่ยดีมาก เสียงเนี่ยดูน่าฟังมากแต่พอเงยภาพไปปุ๊บ นิ่งมากเลยลูก <laughs> นะคะ ถ้าใส่ให้มันสอดคล้องไปด้วยกันนะคะ จะทำให้การแสดงนี้ perfect มาก ส่วนคนสุดท้ายนี่พูดถึงยายจ๋า โอ้ยยายนี่ไม่รู้แก่จริงหรือแกล้งแก่ยังไงไม่รู้ <laughs> นะคะยายเป็นธรรมชาติที่สุดเลยนะคะ จริงๆ ยายเนี่ยแค่เดินออกมาแต่งเป็นยายก็ตลกแล้วนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เหนือความคาดหมายคือธรรมชาติที่สุดเลยสำหรับการแสดงนี้นะคะ เก่งมากๆ สนุกมากค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะนั่นคือน้องเชียร์นะคะ
ค่ะ คนต่อไปเลยค่ะ พี่รงจ๋า
การแสดงแบบอย่างเงี้ยตลกทั่วไปทำไม่ได้กันทุกคนต้องต้องเป็นตลกที่สามารถร้องเพลงฉ่อยได้ แต่ว่าน้องๆก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นคนที่ร้องเพลงแบบแบบเอ่อโน่งพงยวงเอ้ยชื่ออะไรวะอ๋อ
โย่งนงพวงค่ะ
โย่งพงนวง
โย่งนงพวง
โย่งนงพวง ทั้งสามคนเนี่ยเป็นอัจฉริยะทางด้านเพลงแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วน้องๆเนี่ยทำทำเหมือนกับก๊อปปี้แต่ว่าบางทีบางจังหวะเสียงมันจะทิ้งจังหวะสู้ พวกนายโยงไม่ได้ แต่ว่าก็ก็ไม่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 น้อยหน้าก็เล่นดีกันหมดเลย ฉัดโดยเฉพาะฉัดเนี่ย ทางแบบอย่างเงี้ยถือว่าเป็นทางเหมาะสำหรับฉัดเลย เพราะฉะนั้นแล้วเขาวางตัวได้ดีมาก พี่ถามฉัดอยู่อย่างเดียววันพี่สงสัยมานานแล้วประมาณสามอาทิตย์แล้ว คือเมื่อเช้าพี่ก่อนออกจากบ้านก็เห็นเห็นว่าเวลาซ้อมเสร็จก็เดินจะเดินเข้าไปในห้องแต่งตัวแล้วดูจากที่บ้านนะดูจากที่บ้าน ก็กล้องเขาเวลาทุกคนผ่านกล้องทุกคนก็เป็นก็จะทางเนี้ย ผ่านกล้องเดินผ่านกล้องก็ สู้สู้อะไรเงี้ยแล้วเวลาฉัดเดินผ่านกล้องทำไมฉัดทำเงี้ย
เขาโบกมือทักทายอะไรอย่างเงี้ยคนดูทางบ้านเปล่า
มันมันดูน่ารักดีอ่ะ
ไม่แล้วเมื่อวานนี้ดูจังหวะที่คุณรักสัมภาษณ์กี้ ทุกคนดีใจกันฉัดดีใจอย่างเงี้ย คืออะไร
แหวกแหวกแหวกครับ
ฮะ
เฮ้ยไปทำอย่างนี้มันเหมือนคนอื่นเนาะไม่ชอบไปชอบอย่างนี้
เออ
อย่าให้พี่รู้นะว่าใช่ใช่ไหม
เห็นนอนซบกันอยู่ในห้องแต่งตัวด้วยนะวีก่อนนะ
อาจารย์เชนค่ะ
เป็นตลกที่ผมยอมรับว่าดีที่สุดครั้งหนึ่งที่ผมเคยชมมา
ว้าว
คือปกติตลกหน้าม่านเนี่ยใครบอกก็มีสมัยก่อนปัจจุบันก็มีผู้ชายหลายคนเป็นตลกหน้าม่านเพราะออกจากโรงแรมแล้วเมียจับได้หน้าม่านรูด
คนละม่านอาจารย์
ก็เลยต้องทำตลกไป
คนละม่านแล้ว
อ๋อคนละม่านกันใช่ไหมฮะท็อปครับท็อปเป็นคนที่เสียงดังฟังชัดดีมากแล้วร้องเข้าจังหวะโดดเด่นดีมากส่วนเอ แล้วก็เป่าดีเหมือนกันนะครับมีความสอดคล้องกันแต่คนที่เด่นในวันนี้ก็คือฉัตรอ่าลูกตั้มอีกคนหนึ่งถึงจะออกมาตอนท้ายกันแล้วแต่ยอมรับว่าล้มตลกมาก
เออไม่ใช่มุกด้วยนะคะล้มจริงค่ะ
ล้มจริงใช่ไหมฮะ
เห็นจากด้านข้างหัวขมำเลยค่ะ
นั่นสิฮะแค่ล้มก็คุ้มแล้วล่ะครับ ส่วนคนที่โดดเด่นที่สุดวันนี้ก็คงเป็นฉัตรนั่นเองเพราะเป็นตัวที่อยู่เป็นเป็น center นะครับแล้วก็วันนี้แสดงเป็นคนแก่โดยไม่จำเป็นต้องแต่งเพิ่ม ได้บอกว่า
นี่แต่งนะคะ
เอาแต่งแล้วแหละฮะ
นี่แต่งเพิ่มค่ะ
อ๋อเหรอฮะเรียกว่าแก่แต่กำเนิดแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วมุกหลายมุกนี่ผมขำจริงนะอย่างลูกชิ้นสองไม้เงี้ยหรือโดนัทแบบมีรูตันเงี้ย จริงขนมโดนัทเป็นขนมที่ลดความอ้วนได้ดีมากนะครับ
ยังไงคะ
กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน
ทำไมครับ
ขอให้กินรูตรงกลางมันเท่านั้น
เออ
ส่วนรอบๆทิ้งแล้วมันจะดีขึ้นนะครับวันนี้ต้องยอมรับว่าทั้งห้าคนนั้นเป็น Master of Stage
โอ้โหวันนี้คำชมล้วน
คือคือเจ้าแห่งเวทีที่ทำให้ทุกคนมุ่งความสนใจมาที่เราเพียงแต่ว่าเวลาที่เว้นช่วงบางช่วงมันอาจจะมีตกท้องช้างเล็กน้อยเท่านั้นเองครับต่อไปทำดีกว่านี้แน่นอนครับ
ขอบคุณ commentator ทั้งสามท่านนะคะนี่คือทีมแรกนะคะนำโดยสามน้าค่ะครูโย่งครูพวงครูนงนะคะแล้วก็มีน้องนายแน็กกี้เป็นพี่เลี้ยงวันนี้มีเก่งกาจมาเล่นให้ด้วยนะคะแล้วก็นพวงนะคะ
ๆค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าชื่นชอบต้องรีบโหวตนะคะ ซี สาม ฉาด ซี แปด ลูกตั้ม ซี สิบ เอ ซี สิบเอ็ด เปาและ ซี สิบสี่ ท็อปค่ะ
ค่ะเดี๋ยวกลับมาพบกับทีมต่อไปในช่วงหน้าพักสักครู่ค่ะ
ทีมที่สองนำทีมโดยครูตีและตลกหน้าตาดีครูสุเทพศรีใสมีสองพี่เลี้ยงหนุ่มอาร์ตและเก่งกาจพ่วงท้ายพาลูกทีมทั้งห้าคนประชันความฮากับสองทีมที่เหลือซึ่งโชว์ของพวกเขาในสัปดาห์นี้สำหรับโจทย์มุกหน้าม่านก็ได้หยิบยกเอาบทเพลงสุดฮิตสมัยเก่าขึ้นมาขับร้องในแบบฉบับสนุกสนานคลื้นเครงงานนี้ถ้าไม่ฮาบอกเลยว่ามีเคือง ซี หนึ่ง นัทธีรวัฒน์ธนิตศิรวิทย์หนุ่มตีหน้าตาดีที่ไม่ได้มีดีแค่หน้าตาเพราะเขามีความฮาอยู่ในตัวแต่สองสัปดาห์ที่ผ่านมานัทก็ไม่ค่อยชัวร์กับเรื่องการปล่อยมุกสักเท่าไหร่ยังไงก็ต้องฝึกฝนและพัฒนาต่อไปยากยังไงก็จะไม่ให้เสียชื่อน้องนัทจัดเต็ม ซี ห้า ตาลดวงใจสุขประเสริฐสัปดาห์ที่แล้วกับการสวมบทเป็นนักร้องสาวคาเฟ่มาสัปดาห์นี้กับโจทย์ย้อนยุคก็หนีไม่พ้นเรื่องร้องแต่ปัญหาหลักคือความเป็นสาวนักเรียนนอกและปัญหารองคือเธอไม่เคยได้ยินเพลงเก่าพวกนี้มาก่อนจึงทำให้เธอค่อนข้างกังวลกับการออกเสียงและการร้องผิดคีย์แต่เธอก็เอ่ยปากบอกว่านี่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเธอ
สำหรับกลุ่มของตาลก็จะโจทย์อยู่ประมาณ คือถามว่าเก่าไหมก็เก่า ซึ่งตาลไม่เคยไม่เคยได้ยิน มุกนี้มาก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นการเล่นเกี่ยวกับเพลงมากกว่าอะไรอย่างงี้ค่ะ ไม่ได้แบบเกี่ยวกับการสนทนาสักเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะอยู่แต่กับบทเพลงอะไรอย่างงี้เอาเพลงเก่าๆยกหยิบยกเพลงเก่าๆมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และปัญหาหลักๆเลยคือมันไม่มีต้นฉบับให้ฟัง เมโลดี้ที่ครูร้องก็ บางทีก็มาอีกโทนนึงบางทีก็มาอีกโทนนึงอะไรอย่างนี้ ซึ่งตาลต้องร้องรับกับพี่โดม พี่โดมเขาจะตั้งเสียงสูงอยู่แล้ว ตาลก็ต้องสูง สูงอีก สูงอีก อาจจะมีบางช่อง บางช่วง บางช่วงทำนองเพลงที่มันจะแคร็กบ้างเนี่ยค่ะ มีเพี้ยนมีอะไรบ้าง
ซี หก บอส ปัญญาวุฒิมนพิชิตสัปดาห์ที่แล้วกับการรับบทเป็นคนขับรถสองแถวตัวดำเนินเรื่องมาคราวนี้บอสได้รับบทเป็นตัวปูซึ่งดูแล้วก็ไม่น่าจะยากสำหรับเขาแต่ปัญหากังวลใจของบอสคือเรื่องของเสียงที่เจ้าตัวบอกเองว่าช่างเหมือนเป็ดซะเหลือเกินมาครั้งนี้ต้องเพิ่มความหนักแน่นและความชัดเจนของเสียงให้เหมาะสมกับโชว์ในครั้งนี้ให้มากที่สุด สี่สิบสาม สองสาธิตเปรมวิจิตรความท้าทายในการเป็นตัวปูเมื่อสัปดาห์ที่แล้วของเขาก็สามารถทำออกมาได้ดีมาครั้งนี้ถือว่าเป็นความท้าทายใหม่อีกรอบในการเป็นตัวตบตัวสุดท้ายที่จะมาทำให้โชว์เพลงยุคเก่ามีความสนุกสนานมากขึ้นด้วยการสอดแทรกมุกตลกลงไปรับรองว่าได้ใจคนดูแน่นอน
คือวางโจทย์มาประมาณว่าอยากประมาณอนุรักษ์อะครับอนุรักษ์เพลงไทย ยุคเก่าๆเป็นการโชว์หน้าม่านอยู่ในในสมัยประมาณสักหกสิบปีเจ็ดสิบปีถึงร้อยปีที่แล้วอะครับเป็นมุกที่แบบแม้แต่ครูเองก็อาจจะยังไม่เกิด วิกนี้ ผมไม่เป็นตัวปูแล้วนะตอนนี้ได้เป็นตัวตบ ตัวสุดท้ายเลยรับรองว่าสนุกสนานแน่นอนครับ
สี่สิบหก โดม ศักดินันท์ชูสุวรรณหนุ่มคนนี้เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้รับคะแนนจากคุณครูในคลาสต่างๆน้อยกว่าเพื่อนๆคนอื่นๆในโรงเรียนอาจเป็นเพราะความทะเลนขี้เล่นของเขาจึงทำให้บางทีการเรียนในคลาสต่างๆของหนุ่มโดมดูไม่ค่อยตั้งใจจึงถือเป็นบทเรียนสำคัญและเขาก็พร้อมที่จะปรับตัวใหม่ขอแก้มือทำโชว์ในสัปดาห์นี้ที่ว่ายากแต่ก็จะทำให้ฮาได้ถึงใจ
เด็กหลังห้อง <laughs> ได้คะแนนน้อยที่สุดครับ ทั้งสองวิชาวิชา